สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหนะครับ
ะ
ฉันนั่งนี่แหละหนูศรีหินกองนะคะ เป็นคนบ้านยานองค่ะ ตำบลจำปาขัน Suwannaphum จังหวัด Roiet ค่ะ มื้อนี้ก็มีอาหารสิมาแนะนำค่ะ <laughs> มาสองคนกับคุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า แม่หน่อยค่ะ อ่า นางพันนีเมืองชุมพลค่ะ มื้อนี้เฮาสองคนสิเฮ็ดหยังค่ะมื้อนี้
สิเฮ็ดเมนูอู๋ไก่ค่ะ
ค่ะ เอ่อ แม่ครัวใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดอูไก่ค่ะ เดี๋ยวติดตามชมแล้วก็ฝีมือเพิ่นแล้วละถ้าชิมนำเด้อค่ะเดี๋ยวสิเริ่มว่า อันดับแรกเครื่องปรุงมีหยังแหน่ เดี๋ยวสิถามย่าแหน่ค่ะ แม่ย่าแหน่มีหยังแหน่ค่ะ เครื่องปรุง
อืม มีพริกแห้งเนาะค่ะ
นี่ มีพริกแห้งค่ะ
พริกแห้งกับประมาณนี้แหละยุบมือ
ยุบมือหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
มีเครื่องตำค่ะ
ยุบมือหนึ่งค่ะ แล้วก็
กระเทียมก็ประมาณ
กระเทียม
สักสิบกีบค่ะ
ประมาณหัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ประมาณหัวหนึ่ง
นี่แหละค่ะ
ค่ะ หัวหนึ่ง
แล้วก็
รากผักชี
รากผักชีสักสามชิ้นนะคะ
สามต้น สักสามต้นค่ะ
สามต้นค่ะ ก็มาโขลกค่ะ
ก็หั่นหยาบซะก่อน
ค่ะ แล้วก็มา
แล้วก็มาร่วมกัน แล้วก็มีหยังแหน่คะนี่อันนี้ค่ะ
อันนี้เอาไว้ก่อนมีใบมะกรูด อันนี้พริกไทยค่ะ
มีพริกไทย ประมาณ
ยี่สิบเม็ดนี่แหละค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ อันนี้
อันนี้ก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็ประมาณห้าหัว แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงโควิดนะคะ เราก็จะเพิ่มเครื่องแกงลงไป ก็จะมีกระชาย มีข่า นี่ค่ะ ตะไคร้ก็ประมาณห้าหัวนะคะ ก็
เดี๋ยวจะโขลกรอ
เกียเกีย
เกลือ นะ ละเอียดก่อน เพราะว่าพริกมันแห้ง เดี๋ยวกระเทียม เดี๋ยวข่าลง มันจะเป็นของเปียก พริกจะโขลกยาก
ตะไคร้เราจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เครื่องแกงเยอะๆ
ต่อไปค่ะ
ใส่กระชายหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะ เราต้องกินสมุนไพรไปด้วย
ค่อยๆโขลกให้ละเอียด อันนี้โขลกให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าตะไคร้ มันจะได้ไม่เป็นเส้น
นี่แหละค่ะที่ตำใส่วันนั้น ก็ประมาณตัวหนึ่งนะคะ ก็จะสับ
ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาครึ่งบอก
ชิ้นใหญ่หน่อยไม่ต้องชิ้นเล็ก ไปค่ะ เขานะคะ ใส่ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะเนี่ยตำออกมาก็ประมาณนี้ค่ะใส่เครื่องแกงนะคะ ใส่ตัวหนึ่งก็ประมาณสองทัพพีค่ะ รสชาติมันจะได้พอดีค่ะ นิดหน่อย
ไม่ใส่นะ
เพื่อจัดจ้าน ล้านิดนึงนะคะสอง ช้อนโต๊ะสองช้อนแกงค่ะ จะได้เพิ่มความนัวลงไป นี่ก็ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ
ครับ
เนี่ยครึ่งช้อนชาค่ะ ก็ ตั้ง คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ไปตั้งไฟ ก็เรียกอูไก่ค่ะหนึ่งไก่นั่นแหละค่ะหนึ่งปิดตาก็ได้ค่ะ เรียกได้สองอย่าง
เป็นหยังคือเอิ้น ปิดตา
เพราะว่าไม่ให้อากาศออกมันจะได้เปื่อยไวๆ ปิดหม้อไปเลย สีมันก็จะออกประมาณนี้ค่ะ สีสวยค่ะ ก็จะใส่ใบมะกรูดนิดนึงนะคะฉีกใส่ ดีค่ะ สามสี่ใบค่ะ ตั้งไฟได้ค่ะทีนี้ ตั้งไฟเราก็ต้องตั้งเตาที่มันเป็นเตาถ่านค่ะ มันจะได้สุกช้าหน่อยจะได้หอมๆนานๆ ก็ นึ่งประมาณสามสิบนาทีก็ทานได้แล้วค่ะ เปื่อยพอดี
นะคะ ประมาณสักครึ่งขวดนะคะ ครึ่งขวดคนละเล็กๆ เพื่อว่ามันจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ
โอเค มาปิดตา นะคะ
อันนี้ต้องต้มไฟอ่อนๆแม่นบ่ค่ะคุณย่า คุณอันนี้จะต้มไฟอ่อนๆ
ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ
แล้วก็
ค่ะปิดตาแล้วเนี่ย
ตั้งไว้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเปิด ประมาณนั้น เติมน้ำแล้วก็ประมาณกับ สี่สิบห้านาที อันนี้หม้อหม้ออูไก่นะคะกำลังได้ กลิ่นหอม มีไอออกมาหน่อยๆแล้ว
เสร็จอันนี้ไป
อันนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ น้ำเดือดแล้ว ไก่ ดูสีสันไก่นะคะ แล้วเราก็จะโรย โรยให้รอบหม้อ จะได้มีกลิ่นทั่วๆกัน กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอปิดแล้วก็ ปิดฝา แล้วก็ตุ๋นต่อไปจนกว่าจะครบ สี่สิบห้านาทีแล้วเราจะมาดูอีกที
ใส่เขาแล้วบ่เจ็ดเขา เนี่ยได้ค่ะใกล้ได้ที่ละ น้ำมันก็ยุบพอดีค่ะ เปิดแรงนะมันกระเด็นใส่ตะขอ ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ
บ้านนี้มักใส่ว่าวสีเนาะหรือว่าใส่ก๊อก
ประมาณนี้น้ำมันก็จะหยด หอมเชียว สมุนไพรค่ะ
ขณะนี้ครบเวลา สี่สิบห้า นาทีเศษๆแล้วนะคะ เราจะมาเปิดดูว่า อูไก่เราจะเป็นยังไง อือหือหอมฉุย
ไหนวะ
หอมฉุยนะคะ แล้วก็ ข้างในเดี๋ยวเราจะ
ขูดบักพร้าวให้แน่เทศขนมให้กิน
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ สวยๆ จะได้ทุกอย่าง ข้างใน เนื้อแน่นๆ ไก่หนึ่งตัว พร้อมรับประทานนะคะ
เลเล่ถอยสิเลเล่
พร้อมเรียนเชิญนะคะ เชิญชวนพี่น้องรับประทานค่ะ อูไก่บ้านย่านอง ตำบลจำปาขัน อำเภอ Suwannaphum จังหวัด Roiet วัตถุดิบก็ได้จากไก่พื้นบ้านนะคะ แล้วก็ผลไม้พืชผักสวนครัวทุกอย่าง เราก็จะได้จากสวนปลอดสารพิษ ที่บ่อพันขันของเรานะคะ ขอเชิญตากล้องค่ะ รู้สึกน้ำลายไหลสามหยดแล้วค่ะ
ทีนี้ก็เชิญทานข้าวเลยนะคะ เมนูเราก็พื้นๆค่ะ อู๋ไก่ค่ะ แล้วก็ ปลาร้าสับ ผัก แล้วก็มีขนมหวานค่ะ เป็นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ มีสามสีค่ะ มีสีชมพู สีขาว สีม่วงนะคะ ทำจากดอกอัญชัน ดอกไม้ค่ะ ก็ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ เชิญทานได้เลยค่ะ